ผมแมงทับภู Channel นะฮะ ตอนนี้ก็พี่นาทีนะฮะ ก็อ่าเลี้ยงขนมจีนนะฮะ พี่พี่ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะฮะ เอฟ ซี เนาะ หลังจากฟังโปรมาเสร็จเรียบร้อยนะ เอฟ ซี ที่บ้านลุงนะ เอฟ ซี อ่า อร่อยนะฮะ นี่นะครับ แม่ผู้ใหญ่ทุกคนก็มารับประทานขนมจีนนะฮะ เอฟ ซี อ่า
เรากินข้าวปุ้นกันนะคะ
อ่า นี่นะฮะ นี่นะครับน่าจะอร่อยขนมจีนขาไก่นะฮะ มันมีน้ำยาด้วยนะฮะ
มาลองมาลอง
ทุกคนก็มาทานขนมจีนนะ เอฟ ซี อ่า ร้อยอร่อยนะฮะนี่ก็มีเป็นเส้นเป็นเส้น
ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจนะครับ ขออนุญาตเด้อ
อ่า นี่นะชามใหญ่เลยป้าไทยบ้านเอาโอ้น่าทานนะฮะดูดิฮะ ครับ ครับผม อ่า ก็ทุกท่านก็จัดเรียงอาหารแล้วนะฮะ เอฟ ซี อ่า แม่ผู้ใหญ่ก็ตักน้ำขนมจีนให้นะฮะ อะไรนะฮะ คุณวันดีจังเลยค่ะ มีขนมจีน มีเลี้ยงขนมจีนด้วยนะครับนะฮะ ดีครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่นาทีนะฮะเนาะ นี่นะฮะ
มีน่องไก่นะผม
มีน่องไก่นะ น่องขาไก่ใหญ่ๆนะ เอฟ ซี
ในแต่ละโปรก็จะมี คุณพี่สุภชัยสั่งโปรแก้ว
นี่นะฮะ คุณแอปเปิลนะครับชาพูกินหรือยังยังครับเนาะยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวให้ทุกคน เลือกเอาก่อนนะฮะ คุณมยุราทานเผื่อด้วยนะครับเพื่อนะครับผม อ่านะฮะ
เป็นงานที่ เอฟ ซี นะครับมีความหลักความเมตตา
นี่นะทุกคนก็มาทานขนมจีนนะ เอฟ ซี
เอฟ ซี นะครับลุงพลป้าแต๋น ยิ่งครั้งที่หนึ่ง เสมอกันในวันที่เจ็ดเมษายนพี่น้องถือแก้วนั่นละมา หนึ่งร้อยท่านเท่านั้นนะครับ
อืมเพื่อนก็เอาไว้นะ อ่า น่าอร่อยน่าอร่อยนะ อดใจรอแป๊บหนึ่งนะ เอฟ ซี อ่า นาชาสวัสดีค่ะคุณแอปเปิลนะคุณธนาชาสวัสดีค่ะคุณมิลานะฮะ จะคึกคืนนิดนึงนะฮะ เอฟ ซี ป้ามา
นั้น
นี่นะฮะ
แล้วก็มี แก้วหนึ่งใบ
อะไรก่อน
หนึ่งร้อยใบ
โกโก้ไรสองถ้วยนะฮะว้าวไปแล้วสองถ้วยอ่าไก่กับขนมจีนนะฮะ
แอดไลน์ ที พี Skin Official
อืม
เป็นภาษา เซี่ยวเซี่ยว
อืม อ่า
ตั้งแค่นี้เลยครับผม
นี่ครับ
สั่งใน เอฟ ซี โ
เอารถดีรถบันได
เออ อ่าฮะ
ห่วย กินหลายเนาะ
สำหรับท่านใดที่ไปกินข้าวเที่ยงกินข้าวง่ายนะครับ
อืมอ่า
ทอดขาไก่กับข้าวเหนียว
นี่ฮะ
รวมไปถึง ข้าวปุ้นขนมจีนน้ำนัวโอ้ยแซ่บ น้ำยาอย่างดี
นี่นะฮะ
ใช้ของโปรด
ตอนนี้ทุกคนกำลังคึกคืนกันอยู่นะ เอฟ ซี อ่า แอปเปิลนะครับไปเอาเลยของกินนะฮะ อ่า
เปิดประตูเปิดประตู เจ้ายังบ่เอาเด้อเจ้าอย่าเบาเจ้าอย่าลืมนะว่าเจ้ายังบ่เอานะ
ผลไม้ดีแล้วถ้าครูรอเอาขนมจีนมากิน ที่ครัวแต่ถ้าครูไม่เอานะฮะ นี่ครับ คนเยอะมากเลย เอฟ ซี อืม
อยากกินตีนไก่ รองเท้าหน้าห้อง กินไก่คนละจักน่อง เอาเครื่องน่องเลยปะ ปฏิปฏิการเอาเครื่องนึงเลยเอาไป
เอาเกมไก่แล้ว
ผลไม้มีอะไรบ้างถ้าครูมีขนมจีนแล้วก็ขาไก่นะ เอฟ ซี อ่านะครับ
ตัดเลยเลยเอานั่นนะครับ
อ่า
ไม่มัน
อ่าก็
น้ำลายน้ำลายจริง
นะครับ
ตีนด้วย
เอารองเท้าหน้าห้อง
ของช่างพงแม่สั่งโปหนึ่งให้ค่ะนะครับพี่มาลีพี่มาลีสั่งของ
ได้แล้วนะฮะได้คนละถ้วยนะคุณอาไปเอาได้แล้วนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะผมถ่ายคลิปอยู่นะ เอฟ ซี อ่านี่นะฮะ
ได้เหมือนกันสั่งให้ช่างพงสั่งให้ผมกินข้าวกันเราทำงานกัน
อ๋อก็เลี้ยวได้ออกแล้ว
อ่า คุณละไมคุณโสพลนะสวัสดีค่ะนะฮะ แอปเปิ้ลไปเร็วไปเร็วนะ
เห็นถุงแล้ว
คุณละไมอ๋อถ่ายคลิปใช่นะครับผมถ่ายคลิปอยู่นะฮะ ยังไม่มีคลิปเลยนะครับก็ต้องถ่ายคลิปนะ เอฟ ซี อ่าก็เหลือเยอะอยู่นะ นะ
สั่งให้ลุงแล้วแม่มาลีขอบคุณมากครับโอ้แม่มาลีสั่ง
อันนี้
ขอบคุณมากครับแม่มาลี
แม่ว่าไง
คุณแอปเปิ้ลว่างไว้ก่อนนะครับ
ของจงซ่าเคจ้าโอเค
เอาไม่ได้เจ้าบ่กินเต้ บ่แล้วขอย่านเจ้าจ้อยอะ
ตายบ่ขอบคุณท่านมากขอบคุณ แม่ พี่ปานะเอาคนที่สั่ง
ใครไม่ชอบผักพี่นาทีใช่ พี่นาทีไม่กินผักไม่กินผัก จำกัดน้ำหนัก นึกว่าเจ้าจำกัดน้ำหนักเจ้าเก่งแท้
นี่ป้าว่านะฮะ โอเคนะครับ เอฟ ซี ก็มารับประทานขนมจีนด้วยกันแล้วก็ไก่ด้วยนะฮะเนาะด้วยกันนะครับผมเนาะ
เมื่อไหร่ไปไปกินแรง
โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับผม